สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแบบ ลงแรง สี่ วี สี่ Heroic ครับ ตอนนี้ตกมาห้าดาวแล้ว เอ้ยสี่ดาว เออ ผมอยู่ Heroic นะครับ เนี่ย Heroic เห็นไหม Heroic สี่ดาว โอเคนะฮะ ขอปิดเพลงก่อน ไหนวะ ขอปิดเพลงก่อนแล้วกัน โอเคนี่เดี๋ยวเราจะลงแรง Heroic กันนะว่ามันจะตึงหรือเปล่า มันจะตึงหรือไม่ตึงวะเนี่ย ที่ผมเล่นมามันก็ไม่ค่อยตึงนะ ก็แบบยังไงแบบแรงโกอะไรอย่างเงี้ย นี่เอาไหนดี อันนี้ดีกว่า ไม่มีเพื่อนเปิดไมค์อ่ะ โอ้ยแล้วจะเปิดไมค์ทำไมเนี่ย เราอัดคลิปอยู่เพื่อน โอเค อุ้ยเราอย่าห้าวดีกว่า ถ้าห้าวมันไม่ดี <coughs> อุ้ยเพื่อน เพื่อนระวังเพื่อน เพื่อนระวัง อุ้ย เยอะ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 เพื่อนเยอะ เยอะเพื่อน เพื่อนโคตรเยอะเลยเพื่อน เพื่อนโคตรเยอะ โอ้ย โอ้เยอะจัด ตายเลยตายเลยยังไงก็ตายอยู่แล้วแหละ สี่หนึ่ง โอ้โห ไม่รอดนะครับ สรุป คือไม่รอดอ่ะ เออ ก็คือไม่รอด
พี่ซี
เออ แค่นั้นแหละ
พี่ซีไก่ที่อยู่ข้างบนมันไม่ตาย
โอเคเดี๋ยวเราเอาฟาร์มาสดีกว่า
พี่ซี
โอเค เดี๋ยวเราเอาฟาร์มาสดีกว่า
ฮะ
ฟาร์มาส
ไก่อยู่นู่นหนูหนูอ่ะมองไปถ่ายคลิปใช่ไหมหนูว่าเห็นไก่ขดแบบเนี้ย
ฟาร์มาสนะครับนี่ โอ
เห็นหางมั้น มัน
โคตรเท่อะครับ ฟาร์มาสอะ
มันอยู่บ้าน อยู่ที่เดิม
ฟาร์มาสผมแบบ โคตรแรงอะ
ใครวะ
เห็นไหมครับแรงไหมก็ดูเอา
นี่มันฟัก มันฟักไข่
แรงไม่แรงก็ไม่รู้แต่
ที่หนูไปถ่ายคลิปอ่ะหนูเห็น
อะไรไม่รู้จำไม่ได้
หนูอ่ะ หนูคิดว่ามัน
โอเค อันนี้ผมไม่ได้เล่นในคอมนะผมเล่นในมือถือ ทุกคนก็คงจะรู้นะครับว่าถ้าเล่น เล่นในมือถือมันเป็นยังไง อุ้ย เฮ้ยเพื่อนชุบหน่อยดิ เพื่อนครับมาชุบหน่อย เดี๋ยวเราจะเล่นสองเกมนะครับ เพื่อนชุบหน่อยชุบหน่อยครับชุบหน่อย เอาลูกพี่ เพื่อนข้างบนหน่อยชุบผมหน่อยดิ เอ้ยมามาชุบผมหน่อย สวย แล้วมันเห็นไหมนะ โอเคไม่เห็นมีเพื่อนกดไลค์ให้ขอบคุณครับเพื่อน ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับให้ผมด้วยนะ คือ ถ้าเกิดผมเล่นสองตาแล้วแรงลดสองตาผมก็ ผมก็แบบโอ้ ไม่ไหวอ่ะ วิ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  มาดิ ไปนู่นไปนู่นไปนู่นเราไปดักทางนู้นไปดักทางนู้น ทางนู้นดักทางนู้น นี่ไงนี่ไง นี่ไงเจอฟาร์มาสเข้าไปอ่ะบินอ่ะ บอกแค่นี้แหละบิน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  โอเคเราจะเอาวิกเตอร์ เอาปืนวิกเตอร์ไปซื้อเกาะ ซื้ออันนี้นะหมวกไม่สำคัญนะครับมันยิงทีเดียวมันก็ตาย <coughs> ไม่สำคัญนะครับยิงนัดเดียวตาย โอเค ผมก็ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะก็เลยมาลงนะ ชดใช้ วันนี้ก็อาจจะลงหลายคลิปหน่อย อยากลงหลายคลิป เอ๊ะน่าจะลงคลิปเดียวครับผมต้องแบบ เฮ้ย อุ้ยคาบู คาบู คาบูคาบู คาบูกิสกิสกินปืน อย่างโหด แพ้ skin ไม่มี skin ได้ยังไงเนี่ย ชุบเพื่อนก่อน โอเค <coughs> เฮ้ย มันมีส่วนที่มันจะอ้อมมาทางนี้เยอะสูง เพราะอย่างนั้นเราต้องไปช่วยเพื่อน ทำให้เพื่อนก่อน เรามีปืนไกลเราก็ต้อง <coughs> ทำให้เพื่อนนะ เก๋สวย
แม่พี่ก็ต้องเอาของพี่ก็ต้องเอาของลงใส่
เราก็น่าจะแบบ อืม ก็น่าซื้อเกาะสาม ของเราก็พอ ก็พอได้นะครับ เราก็ เผื่อเราตายไง เราก็จะได้มีตังค์ <coughs> ซื้อของ อีก นี่ก็ตอนนี้คิวก็คิวตอนนี้ก็เท่ากันหมด ผมไม่ได้เล่นใน iPhone นะครับ ผมเล่นในแบบ Android ผมเล่นใน Android นะครับ ผมไม่ได้เล่น ตรงนี้นะ ก็ตึงอยู่นะทุกคน
พี่จะเอาอันนี้
อุ้ยคิดว่าคน
ขึ้นมาเหมือนเดิม
มีตัวอ้อมใช่ไหม มีชุบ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 เลยชุบเลย
เดี๋ยวนี้กลับขึ้นมา
มาดิถ้าเข้ามาเดี๋ยวก็รู้ คาบุกิ
ค่ะพี่เอาอันนี้จากพี่ พี่จะยิงอันนี้ก็แล้วกันแหละแต่พี่เอามาคืน
นี่ไง
พี่เกี่ยวฝาแทนแล้ว
เฮ้ย <coughs> มันปาระเบิดมาแน่
พี่มี
เราทางนี้ดีกว่าปลอดภัยสุด
มาก่อน
ผมมีไอวอลเยอะไม่ต้องห่วง ผมมีไอวอลเยอะครับผมมีไอวอลเยอะ
ทำแบบนี้ตั้งไว้
นี่ไง เอ้ยเอ้ยโทษทีครับโทษที มือผมลั่นมาตะกี้ <coughs> ผมบอกแล้ว
อาจจะเอาอันไหนจากพี่เอามา ไม่ได้ไม่ได้
ผมจะเล่นสองเกมนี้ไหมอ่ะ
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่
เพราะ
อันนี้เป็นพี่นีพี่นี
มันมีคนตัวอยู่บนเขา เห็นไหมทุกคนเห็นไหม เห็นไหมทุกคนเห็นไหม <coughs> ยังไงทุกคน ทุกคนมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว
ตรงนี้กันนะ
ทำไมหนอ ที่มีวง
หาเกมไหม เอาขวดไอ้นี่ได้
มีตัวเดี๋ยวผมไปชาร์จเลยแล้วกัน
แล้วก็เอา
อุ้ย เพื่อนซ้อนสวย
ที่ได้ยิน
โอเคเดี๋ยวผมเล่นแค่ตาเดียวพอนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ <coughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่นสองตาให้ดูนะครับ โอเคไปละบ๊ายบาย ฝากทุกคนกดไลค์ผมด้วยนะ